วันนี้พามากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ หรือว่าพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จนเราอยู่บนถนนใหญ่เนี่ยก็ยังมองเห็น อยู่กลางทุ่งนาก็ยังมองเห็น พอเข้ามาก็ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ อยู่ที่วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็แวะเข้ามาดูพื้นที่ภายในวัดเนี่ยกว้างขวางมากเลยทีเดียว มีสถานที่จอดรถเนี่ยเยอะแยะ จอดได้หลายคันเลยทีเดียวทั้งรถบัสรถทัวร์รถใหญ่ เข้ามาตอนนี้ช่วงที่ผมมาเนี่ยนะครับกำลังซ่อมแซมทาสีอยู่ ยังไม่ได้เข้าไปด้านใน แต่ทุกครั้งที่มาเนี่ยนะครับจะต้องขึ้นไปเอาศีรษะของเราเนี่ยนะครับหรือหัวของเราเนี่ยไปแตะที่ปลายพระหัตถ์ของพระองค์ได้ ที่นี่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ ให้เรากราบไหว้บูชา แล้วก็ยังมีสวนเป็นสวนนรกสวนสวรรค์ มีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เพลิดเพลินเจริญตา มีร้านค้าร้านขายอย่างเยอะแยะมากมาย มีโอกาสแวะมาครับวัดม่วงที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เชิญแวะกันมาครับ